สวัสดีค่ะ กล้วยรีวิวอาทิตย์นี้ใครที่กำลังมองหาโคมไฟตกแต่งบ้านเก๋ๆชิคๆตามกล้วยมาเลยค่ะ ค่ะแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ อย่างที่บอกไปเลยว่าใครที่กำลังหาไฟ แอล อี ดี ตกแต่งบ้านนะ เห็นแผงที่อยู่ตรงหน้ากล้วยไหมคะ แผงที่อยู่ตรงหน้ากล้วยเนี่ยค่ะ นิ้วเราสามารถที่จะเป็นเมจิกในการเปิดปิดไฟได้ค่ะ นี่เลยมองตามไปนะเห็นไหม แค่เอานิ้วเลื่อนผ่านเท่านั้นเองค่ะ ไฟก็ติดแล้ว แกะกล่องออกมานะคะ ตัวไฟ แอล อี ดี นะคะ จะเป็นรูปทรงหกเหลี่ยมค่ะ แล้วก็จะมีอุปกรณ์เชื่อมต่อซึ่งเป็นชิปตัวนี้นะคะ มาให้เราด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือตัวหมุดสามเหลี่ยมตัวนี้ค่ะ ที่จะยึดติดโคมไฟของเราไว้ให้ไม่ให้หลุดค่ะ และในกล่องนะคะ เขาก็จะมีตัวสติกเกอร์วงกลมแบบนี้เอาไว้ให้เราแปะผนังด้วยค่ะ
วิธีเชื่อมต่อโคมไฟแต่ละตัวนะคะ ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ เอาชิปที่เขาให้มานะคะ เสียบ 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 แล้วก็เสียบ หนึ่งตัวต่อหนึ่งชิปค่ะ
เขาก็จะมีหมุดสามเหลี่ยมตัวนี้นะคะ ที่จะให้เรายึดไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดเข้าด้วยกันค่ะ เราก็เอาตัวหมุดนะคะ มาใส่ตรงนี้เลย นี่ค่ะง่ายๆแค่นี้เองค่ะ ก็จะยึดติดกันแล้ว สายไฟหนึ่งเส้นนะคะ สามารถจ่ายไฟได้สูงสุดถึง ยี่สิบห้า ดวงกันเลยทีเดียว ด้วยรูปแบบที่เป็นหกเหลี่ยมเหมือนรังผึ้งนะคะ ทำให้เราสามารถตกแต่งรูปแบบติดผนังได้ตามใจที่เราชอบเลยค่ะ ใครที่กำลังมองหาไอเดียแต่งบ้านแบบเก๋ๆนะคะ บอกลาโคมไฟแบบเดิมๆไปได้เลยค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับรีวิวโคมไฟ แอล อี ดี Quantum ตัวนี้ ใครที่อยากได้นะคะ เดี๋ยวกล้วยใส่ลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้ค่ะ ไปตามกดกันนะคะ และสำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแล้วก็กด subscribe ให้กล้วยในช่อง YouTube ด้วยนะคะ แล้วตอนนี้ใน TikTok ก็มีคอนเทนต์เกี่ยวกับดูแลรถค่ะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปกด follow กันได้ค่ะ เป็นคอนเทนต์ดูแลรถที่ผู้หญิงก็สามารถทำได้ค่ะ และสำหรับวันนี้กล้วยรีวิว ขอลากันไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย